5 Notebook ทำงานสุดคุ้ม ขายดีปี 2020 สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Toptrend สัปดาห์ก่อนเราได้แนะนำสมาร์ทโฟนขายดีกันไปแล้ว มาในวันนี้มาถึงคิวของ Notebook ทำงานกันบ้าง เราได้ไปทำการคัดสรรตัวที่ขายดีในเว็บของเรา มาแนะนำให้เพื่อนๆที่อยากหา Notebook ทำงานคุ้มๆ ใช้ยาวๆกันสักตัวหนึ่ง อย่าได้รอช้าเลยครับ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย Acer Swift 3 Intel Core i7 10 Gen มาเริ่มด้วยแบรนด์ Acer กันก่อนเลยครับ กับ Acer Swift 3 ในรุ่นนี้ใช้ CPU Gen ใหม่ล่าสุดอย่าง Intel Core i7 10 Gen มีดีไซน์ที่บางเบาพกพาง่าย หน้าจอ 14 นิ้ว แรม 8 GB การ์ดจอ on-board และหน่วยความจำแบบ SSD 512 GB เพิ่มความเร็วในการใช้งานโปรแกรมต่างๆ รวมถึงมี Windows 10 ของแท้มาให้เรียบร้อยแล้ว โดยรุ่นนี้ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกครับ แต่ตัวแรงตัวนี้ขายดีสุดๆ เลยเอามาแนะนำกัน แถมท้ายด้วยประกันยาวๆ 2 ปี ใครที่อยากได้รุ่นทำงานดีๆ ใช้ยาวๆ ก็จัดเลยครับ Acer Swift 3 Intel Core i7 10 Gen ราคา 28,990 บาท Asus ZenBook 14 Intel Core i5 10 Gen มาถึงซีรีส์ทำงานสุดพรีเมียมของค่าย ASUS อย่างรุ่น ZenBook 14 กันบ้างครับ รุ่นนี้ก็เช่นเคยว่ามีให้เลือกหลากหลายสเปค และ CPU ต่างค่ายด้วย แต่ที่ขายดีที่สุดก็คือตัวนี้ครับ Asus ZenBook 14 ที่ใช้ CPU Intel Core i5 10 Gen ตัวนี้ตอบโจทย์การทำงานทุกด้าน ทั้งพกพาง่ายดูพรีเมียม หน้าจอ 14 นิ้ว แรม 8 GB ฮาร์ดดิสก์แบบ SSD 512 GB การ์ดจอ NVIDIA GeForce MX 250 2 GB GDDR5 มี Windows 10 ของแท้มาให้อีก เป็นตัวจบได้เลยนะครับตัวนี้ Asus ZenBook 14 Intel Core i5 10 Gen ราคา 27,990 บาท Lenovo Ideapad L340 AMD Ryzen 7 มาถึงรุ่นคุ้นหูคุ้นตาคนทำงานกันบ้างอย่าง Lenovo Ideapad ในรุ่น L340 ตัวที่ขายดีของเราอันนี้ครับ เป็นรุ่นที่ใช้ CPU AMD Ryzen 7 ซึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยชื่อของ IdeaPad แล้ว คงไม่ต้องอธิบายกันมากกับการเป็นรุ่นทำงานที่ตอบโจทย์ ดีไซน์ที่เรียบหรูดูดี หน้าจอใหญ่ 15.6 นิ้ว แรม 8 GB กราฟิกการ์ด combo กับค่ายแดงกันต่อเนื่องด้วย AMD Radeon RX Vega 10 ประกันยาวๆ 2 ปีพร้อม Windows 10 ของแท้ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมในหมู่คนทำงานพอตัวเลยล่ะครับ Lenovo Ideapad L340 AMD Ryzen 7 ราคา 16,990 บาท Dell Inspiron 13 Intel Core i5 10 Gen กระโดดมาที่แบรนด์ Dell กันบ้างครับ ก็มี Notebook ทำงานขายดีส่งเข้าประกวดเช่นกัน กับรุ่น Dell Inspiron 13 ที่ใช้ CPU Intel Core i5 10 Gen พร้อมแรม 8 GB จัดการงานต่างๆ ได้ลื่นไหลไม่ติดขัด มีการ์ดจอแยก NVIDIA GeForce MX 250 2 GB GDDR5 สำหรับทำงานตัดต่อรูปเบื้องต้นได้ครับ หรือเล่นเกมแนวสบายๆ ไม่เน้นกราฟิกสมจริงได้เหมือนกัน ฮาร์ดดิสก์ก็เป็นแบบ SSD 512 GB Windows 10 ของแท้ก็มาเหมือนกัน ใครเป็นแฟนแบรนด์นี้ก็จัดไปเลยสิครับ Dell Inspiron 13 Intel Core i5 10 Gen ราคา 27,990 บาท HP Pavilion 15 Intel Core i5 10 Gen ปิดท้ายกันด้วยแบรนด์ HP กันครับ สังเกตได้ว่าเราพยายามจะนำเสนอให้ครบครันทุกแบรนด์ แล้วก็จัดไปกับ HP Pavilion 15 รุ่นที่เลือกใช้งาน CPU Intel Core i5 10 Gen ตัวนี้โดดเด่นด้วยหน้าจอที่ใหญ่ขนาด 15.6 นิ้วเลยทีเดียว ส่วนสเปคอื่นๆ ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าเพื่อนร่วมรุ่นครับ ทั้งแรม 8 GB และฮาร์ดดิสก์แบบ SSD 512 GB การ์ดจอแยก NVIDIA GeForce MX 250 2 GB GDDR5 ทำงานได้ทันทีด้วย Windows 10 ของแท้ จะสังเกตกันได้เลยครับว่านี่คือสเปคยอดนิยมในตลาดตอนนี้ทีเดียวเลยครับ HP Pavilion 15 Intel Core i5 10 Gen ราคา 24,990 บาท เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Notebook ทำงานที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆในเว็บของเรา หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังตัดสินใจหาซื้อ Notebook ทำงานสักตัวหนึ่ง ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่หน้าร้าน BaNANA ทุกสาขาเลยนะครับ หรือจะช็อปออนไลน์กันก็ได้ง่ายๆที่ www.bnn.in.th หรือเอาให้ง่ายกว่านั้นครับ เราได้ทิ้งลิงก์ช็อปออนไลน์ของแต่ละรุ่น เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้ว สามารถคลิกไปช็อปกันได้ทันทีเลยสำหรับ Top 10 คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปแล้วครับ ก่อนจะจากก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราสร้างสรรค์คอนเทนต์มาเสิร์ฟให้ทุกท่านกันต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ